สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเขียนโน้ตกลองด้วยโปรแกรม Sibelius นะครับเพื่อนำไปใช้เวลาเราเล่นนะครับอาพอได้โปรแกรมมาแล้วเราเปิดเข้าไปในโปรแกรม Sibelius นะครับเปิดมาเราจะมาเจอหน้านี้นะครับนี่คือหน้ากระดาษที่เราจะใช้เขียนโน้ตเครื่องดนตรีแต่ละชนิดนะครับก็จะมีแบบฟอร์มให้แล้วก็มีนะครับสำหรับในที่นี้เราจะมาเขียนแค่โน้ตกลองชุดอย่างเดียวนะครับการเขียนโน้ตกลองชุดเนี่ยผมจะทำรูปแบบโน้ตกลองชุดไว้แล้วนะครับเพื่อเวลาเขียนครั้งต่อไป เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง ตั้งค่ากระดาษอีกนะครับ ก็คือจะเป็นการตั้งค่าหน้ากระดาษสำหรับเขียนกลองชุดโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เซฟหน้ากระดาษไว้จะง่ายในการเขียนโน้ตครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาสอนตั้งแต่การตั้งค่าหน้ากระดาษ ไปเลยนะครับ อ่าก่อนอื่นเข้ามาหน้าโปรแกรมนะครับ มาเลือกที่หน้ากระดาษเปล่าก่อนนี่นะครับ ก็คือตัวนี้เราจะมาพบกับหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็คือเปรียบเสมือนหน้าที่เอาไว้เลือกว่าคุณจะเขียนโน้ตเครื่องดนตรีอะไร เลือกเครื่องดนตรีก่อนนะครับ Change Instrument นะครับ ทีนี้ก็จะมี ประเภทของ วงดนตรีนะครับ ของเราจะเลือกไปที่ Percussion and Drum นะครับ มันก็จะมี drum set หลายแนวนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เลือกแนวไหนก็ได้นะครับ จะเขียนโน้ตเหมือนกันหมดนะครับ โน้ตกลองชุด ผมก็เลือกเอาแรกเลยครับ drum set rock เนี่ยครับ อันไหนก็ได้นะครับ ก็กด add to score อ่าจะโผล่มานี่อันหนึ่งนะครับ โผล่มาแล้วก็เราก็กดโอเคไปเลยแค่นั้นครับ อ่า หน้ากระดาษก็จะเป็นบรรทัดห้าเส้นของโน้ตกลองชุดขึ้นมานะครับ ของ drum set นะครับ อัตราส่วนอ่าสมมติเราจะเขียนเพลง เพลงทั่วไปก็ สี่ สี่ นะครับ หรือว่าอ่าหก แปด นะครับ สาม สี่ อะไรก็ว่าไปนะครับ สมมติอ่าแล้วก็มาติ๊กตรงนี้ครับ Metronome Mark ติ๊กเพื่อให้มันแสดง tempo ตรงหัวมุมของกระดาษโน้ต เวลาเราเล่นเพลงเราจะเห็น tempo เราจะเล่นง่ายนะครับ จะได้สะดวกในการดู tempo นะครับ คีย์ เราไม่ต้องสนใจครับ เราเขียนโน้ตกลอง มาดูที่ตรงนี้ครับ title ก็คือชื่อเพลง นะครับ ชื่อเพลง อ่าผมลองพิมพ์มาแล้วชื่อสมมติผมพิมพ์เพลงไว้นะครับอ่าอันที่สอง composer ก็จะเป็นชื่อชื่อคนเขียนโน้ตเนี่ยครับอาจจะเป็นชื่อเราก็ได้ครับ สมมติผมเอาชื่อผมนะครับมือกลองภาคกลางอ่าต่อไปนะครับ lyric ก็คือชื่อศิลปินเขียนคำว่าเพลงไว้แล้วกันนะครับสามอันนี้ก็พอนะครับ เรียบร้อยเราตั้งหน้ากระดาษตรงนี้เรียบร้อย ก็กดคลิกอ่าเราจะมาโผล่หน้านี้นะครับสังเกตได้ว่าหัวกระดาษอันนี้เป็นเพลงนะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงตัวหนังสือแล้วก็กด double click เข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อเพลงเพื่อเราจะเขียนเพลงนั้นนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นชื่อศิลปิน ด้านขวาก็เป็นคนเขียนโน้ต ทีนี้เราจะมาตั้งหน้ากระดาษ เราจะมาตั้งค่าหน้ากระดาษสำหรับเขียนกลองชุดในแบบของผม ผมคิดว่าการตั้งหน้ากระดาษแบบนี้สะดวกสำหรับผมนะครับ อันนี้ไทม์ไลน์เราไม่จำเป็นใช้เราคลิกออกนะครับ จะได้ไม่เคืองนะครับ เรามาตั้งค่าหน้ากระดาษกันก่อนนะครับอ่าอันดับแรกผมจะตั้งเห็นตัวนี้ไหมครับ ขีดฟันหนูตรงนี้นะครับ ผมจะเอามันออกก่อนครับ อันนี้ในสไตล์ของผมนะครับ ผมจะเลือกไปที่ clef ก็คือกุญแจ ถ้าเป็นกลองเราอาจจะเป็นอ่ากุญแจฝานะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าเราเขียนโน้ตกลอง งั้นผมจะเลือกเป็น ไม่มีกุญแจนะครับ ทำให้หน้ากระดาษไม่รกนะครับ ผมก็จะมาที่ Appearance นะครับ แล้วก็ Engraving Rules นะครับ อันนี้ผมจะตั้งค่าอะไรบ้างอ่าอันแรกครับ bar number นะครับ ก็คือตัวเลขในแต่ละบาร์นะครับ เวลาถึงห้องที่ แปด แล้วมันจะมีตัวเลขบอกนะครับ เช่น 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 สมมติ อ่า เนี่ยครับ ห้องที่ สิบ อันนี้ผมก็จะเอาออกนะครับ เพราะว่ามันจะเคือง มันจะรกกระดาษนะครับ ซึ่งแล้วแต่ครับ ใครจะเอาไว้ก็เอานะครับ อ่า ผมจะเอาออกที่ bar number นะครับ แล้วก็มาติ๊กที่ no bar number ต่อไป bar rest ก็คือตัวหยุด ตัวหยุดตัวนี้นะครับ ผมก็จะทำเป็นทึบไว้นะครับ เพราะว่าเวลาเขียนเราจะได้ไม่รกไม่เกะกะ อันนี้แล้วแต่นะครับ ก็ show bar rest ก็ผมติ๊กออก ให้มันไม่ต้องโชว์ อ่า ต่อไป bar line bar line ก็คือเส้นกั้นห้องตัวเนี้ย ผมจะเอามาขีดกั้นนะครับ เพื่อให้มันดูไม่โหลงเหลงหน่อยนะครับ ก็ติ๊กตัวนี้ครับ bar line at start นะครับ นี่แค่นี้ โอเค อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะมีแก้นกั้นก็จะดูเออดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวหยุดก็จะเป็นตัวทึบไปเลยครับ ก็เวลาเราเขียนเราไม่ต้องมาพะวงคอยมาลบตัวจุดที่มันเกะกะอีกนะครับ ก็คือทำทึบไว้เลยนะครับ อันนี้ก็คือสไตล์ของผม ตัวหนังสือพวกนี้ครับ ผมก็จะลบออกนะครับ ก็กดคำว่า delete ไปเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็ delete เรียบร้อยครับ การตั้งหน้ากระดาษของผม ผมจะใช้หน้ากระดาษเซตนี้เลยครับ เราจะเซฟหน้ากระดาษไว้ก่อนนะครับ เวลาใช้งานครั้งต่อไป เราจะได้ใช้หน้ากระดาษเซตนี้เลยนะครับ ก็มาที่ไฟล์ มาที่ Export แล้วก็เลือกที่นี่ครับ Manuscript Paper ก็คือหน้ากระดาษกลองชุดที่เราจะเซฟไว้ แล้วก็ตั้งชื่อไป ผมตั้งชื่อว่ากลองภาคกลาง เราจะเลือกให้มันมาอยู่ในกลุ่มจัดประเภท band จัดประเภทวงก็ได้นะครับ หรือว่าไม่เลือกก็ได้ก็จะไปอยู่บนบนสุดทั่วไปนะครับ ก็กด Export ไปเลยครับอ่าทีนี้ในการเขียนต้นต่อไป สมมติเราเปิดโปรแกรมเข้ามา new อ่ามาตรงนี้ปั๊บเนี่ยครับมาแล้วครับ กลองภาคกลาง หน้ากระดาษที่เราเซตไว้เมื่อกี้ก็จะมาอยู่นี่นะครับ เวลาเขียนกลองเราก็จะไม่ต้องไปเซตหน้ากระดาษให้เสียเวลาอีก เพราะว่าเราเซตไว้แล้วอ่าเราคลิกเข้าไป เราจะมาติ๊กตรงเดียวก็คือตรง tempo นะครับ ตรงนี้ต้องติ๊กตลอดนะครับ แค่นี้ครับ มาแล้วครับหน้ากระดาษที่เราใช้เขียน การติ๊กอ่า tempo mark เมื่อกี้ก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กมันจะไม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เวลาเราเล่นเราจะดูง่ายนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยน tempo ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์ tempo ที่เราจะใส่ได้เลยนะครับ พอเราพิมพ์ตรงนี้เสร็จความเร็วมันจะปรับให้เองอัตโนมัตินะครับ พวก metronome มันจะปรับให้เองตาม tempo ที่เราเขียนลงไปนะครับอ่าทีนี้เราจะดู metronome ยังไง จะมีอีกเครื่องมือหนึ่งครับที่เราต้องใช้ในการเขียนนะครับ มาที่ view ครับ มาที่ planet ที่นี่ครับ transport มาแล้วครับตัวนี้เราจะกดตัวนี้ก็ได้หรือจะกดอ่า Control Alternate T ก็ได้นะครับ คีย์ลัดก็จะแสดง tempo นะครับ สมมติผมเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ อ่าอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยสามสิบด้วยนะครับทีนี้ถ้าเพลงนึงมันมีหลาย tempo ล่ะผมก็ Ctrl C Copy แล้วก็มาวางอีก tempo หนึ่ง Ctrl V วางปั๊บตรงนี้นะครับว่าผมจะเปลี่ยน tempo เป็นหนึ่งร้อยอ่า สมมติมันเล่นมานี่นะครับสมมติเขาเล่นมาหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเล่นมาปั๊บพอมาถึงห้องนี้ tempo จะเปลี่ยนตามนะครับเป็นหนึ่งร้อยอ่าประมาณนี้นะครับในการที่เราจะ เปลี่ยน tempo แต่เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องโปรแกรมมากนะครับเพราะว่าเราใช้ดูเป็นไฟล์รูปภาพอยู่แล้วนะครับซึ่งเราไม่ได้สนใจไฟล์เสียงที่มันเล่นออกมาแล้วนะครับสนใจแค่ตัวหนังสือที่เราพิมพ์ลงไปให้เราดูง่ายแค่นั้นนะครับที่เราต้องใช้ไทม์ไลน์อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับติ๊กออกไม่ให้มันเคืองนะครับอ่าเราจะใช้ประมาณนี้ครับ ทำไมต้องมี transport ตัวนี้ก็คือเอาไว้รีกลับครับเวลาฟังเรามาฟังเราว่าเราเขียนโน้ตถูกไหม ก็สามารถรีกลับแล้วก็ นี่ครับ จะฟังตรงนั้นตรงนี้ก็รีได้นะครับก็จะมี เสียง metronome อยู่ในนี้ด้วยนะครับสไตล์การเขียนโน้ตของผมอะผมจะเขียนแบบรวบหางนะครับรวบหางยังไงผมก็ก็คือผมจะเขียนแบบ channel เดียวนะครับก็คือ channel ที่หนึ่งนะครับอ่าที่จริงการเขียนโน้ตที่ถูกหลักก็คือมันต้องเป็นสองแนวนะครับก็คือแนวหนึ่งแนวสองแต่ผมจะเขียนโน้ตแนวเดียวนะครับเพราะว่าเวลาผมเขียนไปเนี่ยการเขียนแนวเดียวจะสะดวกสำหรับผมนะครับแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ผมคิดว่าผมอ่านง่ายกับโน้ตแนวเดียวโน้ตแนวเดียวเป็นยังไงก็คือเหมือนเราเขียนโน้ตลูกส่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้อ่าสมมติผมเขียน ตึบตึบโป๊ะ ตึบตึบโป๊ะตึบตึบอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยครับก็คือมันจะรวบหาง ตึบตึบโป๊ะตึบตึบผมจะถนัดอ่านโน้ตแบบนี้นะครับแต่ถ้าตามตามหลักทฤษฎีนะครับการเขียนโน้ตกลองจะเขียนสองแนวนะครับสองแนวยังไงก็คืออ่าแนวหนึ่งสีฟ้าผมจะให้เป็นแนวกระเดื่องนะครับ ตึบปึ๊บอ่าทีนี้แนวสองผมจะเป็น snare นะครับ ตึบตึบโต๊ะอ่ากลับมาแนวหนึ่งแนวสองก็เป็นเขบ็ตหนึ่งชั้น ตึบตึบโต๊ะ ตึบตึบโต๊ะตึบตึบ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือโน้ตตามหลักนะครับก็จะเขียนสองแนวแบบนี้ซึ่งจะสังเกตได้ว่าเนี่ยครับถ้าเป็นโปรแกรม Sibelius มันจะมีตัวหยุดยัดเข้าไปทีนี้เราก็ต้องไปเสียเวลาลบอีกเนี่ยครับต้องเสียเวลาลบอีกเพื่อไม่ให้มันเกะกะขวางหูขวางตานะครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันเสียเวลาต้องมาลบตัวหยุดอีกผมก็เลยเขียนโน้ตแนวเดียวก็คือเขียนแนวหนึ่งอย่างเดียวก็จะเป็นโน้ตประมาณนี้นะครับซึ่งถามว่าเขียนให้เป็นตามทฤษฎีสากลได้ไหมก็ได้ครับเขียนเป็นโน้ต hi-hat ด้วยนะครับเช่น ทึบ ใส่โน้ต hi-hat เข้าไปด้วยนะครับ นี่อะไรประมาณนี้นะครับ ตึบเตอตึบตึบเตอตึบตึบเตอตึบตึบเตออะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็กลายเป็นโน้ตในแบบที่ถูกต้องได้เหมือนกันครับเราก็แค่ใส่ โน้ต hi-hat เข้าไปนะครับซึ่งถ้าเอาตามความเป็นจริงผมจะไม่เขียนโน้ต hi-hat นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เสียเวลาไปอีกนะครับการเขียนโน้ตของผมจะเน้นความรวดเร็วนะครับก็จะเขียนแค่โน้ตกระเดื่องกับ snare แล้วก็ลูกส่งแค่นั้นนะครับเพื่อจะให้ง่ายนะครับเช่น ตึบตึบโป๊ะตึบตึบโป๊ะตึบ ตึบตึบตึบโป๊ะแค่นี้เอง ก็จะเป็นกรุ๊ปตึบตึบโป๊ะตึบตึบโป๊ะอ่าแค่นี้เองครับถ้าเป็นดิสโก้ผมก็เขียนแค่ อ่าแค่นี้ และเพื่อไม่ให้งงผมก็จะอาจจะเขียนพิมพ์ดิสโก้ไว้นะครับแค่นี้เพื่อให้เข้าใจว่าเออต้องตีเป็นดิสโก้ hi-hat ต้องเตีเป็นชี้ฉิบชี้ฉิบชี้ฉิบนะนี่ง่ายเหมือนกันนะครับถามว่าจะพิมพ์ยังไงอ่ากด Ctrl T แล้วก็กดคลิกแล้วก็พิมพ์ได้เลยครับจะพิมพ์อะไรก็ได้ครับเพื่อให้เอาไว้เตือนเราเวลาอ่าน ให้ดูง่ายเช่นท่อนนั้นมันเป็นชาติไซน่านะครับผมก็จะเขียนคำว่าไชน่าภาษาไทยก็ได้นะครับง่ายๆนะครับเอาเอาที่เราเข้าใจเลยนะครับซึ่งมันไม่ตายตัวแล้วเราไม่ต้องไปพะวงกับการ run เสียงของโปรแกรมมากครับเราแค่เอามาอ่านตัวหนังสือนะครับเราเน้นเอาที่เราเข้าใจง่ายดีกว่านะครับซึ่งอันนี้คือแบบของผมนะครับการเขียนโน้ตของผมประมาณนี้นะครับถ้าเขียนหลายๆห้องปกติเราจะ เราจะกดตามทฤษฎีดนตรีนะครับเราก็จะ เป็นเพิ่มห้องนี้ครับใช่ไหมครับเล่นไปหก เจ็ด แปดห้องก็จะเพิ่มแบบนี้ ทีนี้ถ้าเอาการใช้งานจริงของผมนะครับผมจะไม่เขียนขนาดนี้นะครับผมจะเขียนเป็นตัวเลขไปเลยนะครับซึ่งจะทำให้เราอ่านง่ายขึ้นก็คือมันก็ต้องนับห้องอยู่แล้วครับสมมติ อ่าเล่นหนึ่งห้องผมจะเล่นอีกเจ็ดห้องผมก็ Ctrl T ครับจะพิมพ์อะไรพิมพ์ผมก็พิมพ์เลขเจ็ด อ่าหรือว่าเจ็ดบาร์ก็ได้นะครับซึ่งให้เข้าใจว่าเราเล่นเจ็ดห้องนี่ครับก็เอามาใส่แค่นี้แค่นี้ครับง่ายๆครับเราก็รู้แล้วว่าเล่นเราเล่นดิสโก้แปดห้องอ่าทีนี้มันตัวเล็กเราจะเพิ่มตัวหนังสือก็มาตรงนี้ครับมาที่ text แล้วก็เพิ่มไซส์ อ่าผมผมใช้ประมาณนี้ครับที่จริงผมจะไม่เขียนบาร์ก็ได้นะครับเพราะว่าเราเข้าใจอยู่แล้วว่าเล่นเจ็ดห้องก็เขียนแค่เลขเจ็ดคือจะให้มันดูง่ายที่สุดเวลาเราเล่นนะครับลูกส่งอ่าผมก็เขียนไปเลยครับลูกส่งตึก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 อะไรประมาณนี้ครับลูกส่งการเขียนลูกส่งก็แล้วแต่เพลงครับคุณแกะเพลงอะไรคุณส่งแบบไหนก็เขียนแบบนั้นแต่เทคนิคอีกอย่างหนึ่งผมก็คือ ถ้าเพลงมันไม่ได้อ่าลูกส่งที่มันเป็นต้องแกะทุกเม็ดหรือว่าที่มัน unison กันจริงๆ ลูกส่งสบายๆอย่างตึกตึกเตอะเตอะเตอะอะไรประมาณนี้ผมก็จะเขียนไปนี่ครับ Ctrl T เหมือนเดิมพิมพ์ fill fill ก็หมายถึงส่งกลองครับถ้าภาษามือกลองเรานะครับ อ่าเพิ่มไซส์เหมือนเดิม นี่ครับส่งเล่นเปลี่ยนห้องห้องห้องที่ห้องที่เก้าส่งแค่นั้นเองครับหรือจะส่ง แปดห้องแล้วส่งครึ่งห้องก็ผมก็จะมาไว้ตรงนี้ นี่การส่งครึ่งห้อง อ่าแล้วจบห้องหนึ่งผมก็ใส่ bar line double bar line เข้าไปเพื่อให้จบห้องอ่าอันนี้เป็นท่อน A ใช่ไหม Control Control R ครับนี่ครับให้รู้ว่าท่อน A อ่าพอเช่นกันห้องอันนี้เป็นห้อง B Control R ห้อง B แค่นั้นเองครับอ่าพอจบเพลงจบเพลงผมก็ใส่เครื่องหมายเนี่ยครับอาจจะจบเพลงตรงนี้ผมก็ใส่ตรงนี้ก็ได้ Final อ่านี่ครับเครื่องหมายจบ ทีนี้ เราจะเพิ่มอ่าบรรทัดห้าเส้นห้องนี้ยังไงกด R ครับผม R R R เพิ่มห้องกด R ครับมันก็จะเพิ่มห้องคุณจะเอากี่ห้อง R หรือถ้าคุณเล่นดิสโก้คุณอยากคุณไม่อยากพิมพ์ใหม่คุณก็กด R ก็ได้นะครับนี่หรือ Copy วางก็ได้ครับแล้วแต่ใครถนัดผมจะอ่า copy แค่กรุ๊ปนี้ผมก็กด Copy มาวาง ปั๊บแต่ผมจะเอากรุ๊ปนี้อีกทีนึงผมก็แค่ กด R R มาแล้วครับอะไรประมาณนี้ครับก็ไปประยุกต์ใช้กันได้ครับตัว R ทีนี้ผมเล่นจบห้องนี้ผมเล่นจบห้องถึงนี่ผมกดอ่าใส่เครื่องหมายจบห้องแล้ว Final อ้าวห้องมันเหลือผมจะลบออกทำไงถ้ากด delete เฉยๆมันจะลบแค่ตัวโน้ตนะครับเช่นผมกดนี่ตรงนี้ delete อ่าลบแค่ตัวโน้ตแต่อ่าห้องนั้นบรรทัดห้าเส้นนั้นยังอยู่ผมจะลบออกไปเลยยังไงอ่าผมต้องกดอย่างนี้ครับ control delete อ่ากด yes ไปเลยครับอ่าใช่นี่ครับ control delete ก็คือลบทั้งบรรทัดห้าเส้นลบทั้งโน้ตนะครับเช่นอันนี้ผมอ่าตรงนี้ผมจะลบ control delete โอเคแค่นี้นะครับก็เขียนโน้ตไปเลยครับเราได้เรารู้วิธีเขียนโน้ตของผมแล้วทีนี้เราเล่นไปเล่นไป อ่าถ้าผมจะย้อนล่ะย้อนผมก็ใช้เครื่องหมาย segno coda ครับสไตล์ผมสมมติห้องนี้จบห้องนี้ปั๊บ ผมจะย้อนไป intro ผมใช้เครื่องหมาย segno ครับ segno ใส่ไปเลยห้องนี้นะครับอ่าย้อนมานี่ย้อนมา intro ใส่ segno ครับผมเล่นมาถึงห้องนี้ใส่ double bar เข้าไป อ่าผมจะเล่นจบ intro แล้วลงมาห้อง C เลยอะไรประมาณนี้ ผมก็กดใส่ coda เข้าไปอ่าแล้วมา coda ครับโผล่ตรงนี้ใส่ coda ตรงนี้อ่านะครับท่านใดที่อ่านโน้ตอยู่แล้วน่าจะทราบนะครับว่าเครื่องหมาย segno coda มันใช้ยังไงนะครับก็คือเครื่องหมายย้อนนั่นเองนะครับทีนี้พอบรรทัดมันต่อกันนี้อาจจะดูยากผมมีวิธีฉีกขยับบรรทัดเข้าไปอีกให้มันดูง่ายยังไงเช่นกดที่ขวาครับ Inspector หรือว่ากด Ctrl Shift I ก็ได้ครับ Ctrl Ctrl Shift I จะมีหน้านี้โผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็มาดูที่นี่ครับ Gap before bar ก็คือผมจะขยับ ให้บรรทัดห้าเส้นแต่ละห้องมันห่างกันก็คือจะขยับบรรทัดห้าเส้นของห้องนี้ห่างจากห้องนี้ครับของผมใช้ปกติผมใช้ห่างกันสิบหก สิบหกอ่าแบบนี้ครับ ทีนี้เวลาเราเล่น segno มานี่ อ่ากด enter ก่อนเวลาเราเล่นย้อนกลับไป โกด้ามาลงนี่ ก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าบรรทัดนี้มันบรรทัดนี้มันเข้าลึกไปก็แสดงว่าตรงนี้เอาไว้เอาไว้มาลงโกด้านะครับ ก็จะดูง่าย อันนี้คือสูตรนะครับ มันมีวิธีดูง่ายขึ้นอีกก็คือเราเปลี่ยนสีของตัวโน้ตซะอ่าในกรณีนี้ผมจะชอบเปลี่ยนสี coda segno นะครับ segno coda ผมจะชอบเปลี่ยนสี เช่น เครื่องหมาย segno สองตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับอ่า Control J นะครับ เปลี่ยนสี Control J อ่าผมสีน้ำเงิน โอเคอ่าเรียบร้อยครับ coda ผมชอบเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ดูง่ายขึ้น หรือห้องนั้นเป็น ลูกส่งยากๆ เราอยาก ทำ mark สีไว้หน่อยก็ตรงนั้นก็สามารถเปลี่ยนสีได้ครับ นี่ หรือตรงนั้นเป็น time sig ที่เปลี่ยนมันก็สามารถเปลี่ยนสีได้ครับ สมมติ สมมติ ผมเล่นหมอลำ ตรงนี้เป็น สอง สี่ ผมก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน time sig เป็น สอง สี่ มาเล่นหมอลำอยู่แล้วเราก็อาจจะใช้เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ มันก็ตีหมอลำอยู่แล้วนะครับ แต่เป็น สอง สี่เพื่อให้เข้าใจง่าย อ่าตรงนี้ก็กลับมา สี่ สี่ มันก็จะกลับให้อัตโนมัติ สอง สี่ เฉพาะห้องนี้ อ่า ผมอยากให้ห้องนี้ดูง่ายขึ้น ผมก็กด Ctrl J เพื่อเปลี่ยนสี เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้เป็น สอง สีนะ นี่เป็นสีเขียว เขียวเข้ม อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือวิธีวิธีหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ การเขียนโน้ตของผม พอเราเขียนอะไรเสร็จปั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนการเซฟ เราจะเซฟเป็นไฟล์กระดาษ ทีนี้ในกรณีที่เป็น drum set เราจะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คืออ่าสมมติถ้าเป็นห้องว่างไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าหน้ากระดาษนี้เลย มันก็จะเป็นเป็นห้องว่างตามนี้เลยนะครับ เวลาเราทำไฟล์เป็นไฟล์รูปภาพไป ทีนี้เราอยากให้เป็นห้องว่างสมมติในเพลงมันมีมันห้องว่าง เราอยากให้มันเป็น นับห้องเป็นตัวเลขเหมือนเหมือนเหมือนที่ผมทำเป็น อ่าเจ็ดห้องเมื่อกี้ครับเจ็ดบาร์ เหมือนเมื่อกี้ครับ อันนี้คือเล่นเจ็ดห้อง แต่ถ้าจะอยู่เจ็ดห้อง เราอาจจะดูมีวิธีอีกวิธีหนึ่งถ้าจะอยู่เจ็ดห้องก็คือทำอย่างนี้ครับ สมมติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดห้องนี้อ่าเราจะรวบห้องเป็นห้องหยุดยังไง มาที่ full score ตรงนี้ครับ คลิกขวา drum set ก็คือเป็นการรวบห้องห้องห้องหยุดในเพลงนั้น สมมติท่อนนั้นเป็นท่อนร้องอย่างเดียวอ่าไม่มีกลอง หยุดเจ็ดบาร์อ่าก็รวบเจ็ดห้องมาให้ ถ้าเป็นหน้า full score มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งเปลืองกระดาษ ถ้าเป็นหน้า drum set มันก็จะรวบให้เลยอ่าเวลาเราปริ้นเป็นรูปรูปภาพเราก็ปริ้นหน้านี้ครับ หรือในเพลงนั้นไม่มีหยุดไม่มีหยุดกลองแบบนี้ แล้วก็ปริ้นใช้หน้านี้ได้เลยแล้วแต่ถนัดครับ ไม่ได้แตกต่างมากนะครับ แต่ถ้ามีโน้ตหยุดไม่เล่นไม่มีกลอง มีแต่ร้องหรือว่าไม่ท่อนนั้นไม่มีกลองก็ใช้หน้านี้ได้นะครับ ทีนี้เราจะมาเซฟหน้านี้นะครับวิธีเซฟเป็นไฟล์ ไฟล์ภาพ เราจะนำไปใช้งานนะครับ มาที่ไฟล์ครับ Export ครับ Graphic ครับอ่าเรียกเป็นไฟล์ bump ครับ ไฟล์ bump บี เอ็ม บี เอ็ม พี ตั้งชื่อครับ เลือกที่ลงครับ ไว้เดสก์ท็อปอ่าแค่นี้ครับแล้วก็กด Export เรียบร้อยครับมาแล้วครับเพลงเรา เนี่ยครับไฟล์ภาพแบบนี้ มาแล้วนะครับก็ สำหรับการนำไปใช้บางคนก็จะไปปริ้นเป็นไฟล์ภาพใส่กระดาษหรือจะปริ้นผ่านโปรแกรมได้เลยนะครับก็คือก็คือเลือกที่ปริ้นนะครับก็ไปปริ้นจากในนี้ได้เลยแต่ในกรณีของผมเซฟไฟล์รูปภาพมาแบบนี้ผมจะใช้ในการดูเป็นไฟล์ใน iPad นะครับซึ่งจะบอกอีกทีว่าใส่ iPad แล้วผมจะเอาไปใส่แล้วไปดูไปเล่นยังไงนะครับได้ไฟล์รูปภาพมาแบบนี้นะครับมันเป็นไฟล์ bump นะครับสังเกตได้เป็นไฟล์ bump เราจะไม่ใช้ไฟล์ bump ในการใช้งานเลยนะครับเพราะว่าไฟล์ bump มีขนาดไซส์ที่ใหญ่ ซึ่งถ้าเรา เก็บไฟล์ bump ไว้เยอะๆมันก็เปลืองพื้นที่นะครับเราก็ทำการแปลงไฟล์ bump ให้เป็นไฟล์รูปภาพนามสกุลอื่นก่อนครับซึ่งนามสกุลที่เราใช้ก็ JPEG ครับปกตินี่ครับโปรแกรมแปลงไฟล์หาโหลดได้ทั่วไปนะครับ เนี่ยครับ JPEG เพื่อให้ไฟล์มันลดลงอ่าสังเกตได้ดูครับไฟล์ bump ขนาด ยี่สิบห้าจุดหก เอ็ม บี ดูไฟล์ JPEG ครับ สามแปดแปด เค บี โอ้โห ลดลงไปได้เยอะครับรูปภาพก็ดูได้เหมือนกันครับชัดเหมือนกันแค่นามสกุลเปลี่ยนแค่นั้นเองครับอ่าแค่นี้เราก็ลบไฟล์ bump ไปได้แล้วครับเพลงไฟล์ JPEG สำหรับผมผมจะนำไฟล์ไปใช้เปิดใน iPad นะครับผมก็จะเอาไฟล์นี้ไปลงอ่าผมจะเอาลงลงไหนก็ได้ครับลง Google Drive อ่าไว้ใน Face ลงไว้ใน ไลน์ แล้วก็ใช้ iPad โหลดไฟล์รูปภาพนี้ไปลง iPad แล้วก็เปิดดูอีกทีนะครับทีนี้ผมจะให้ดูเพลงที่ผมเขียนไว้แล้วนะครับอ่านี่คือเพลงที่ผมเขียนไว้แล้วนะครับผมยกตัวอย่างให้ดูสักเพลงนะครับน้องมีผัวแล้วอันนี้คือโน้ตที่ผมเขียนสไตล์โน้ตกลองว่างผมก็จะรวบให้เป็นสามห้องแล้วก็ลูกส่งกลองมาเนี่ยครับโน้ตผมจะไม่มีโน้ต hi-hat นะครับแต่จะเขียนกำกับหัวไว้ตรงนี้ตี ride อะไรประมาณนี้ครับเพื่อให้ดูง่ายโน้ตจะรวบหางแบบนี้ครับซึ่งก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องในการเขียนโน้ตนะครับแต่ว่ามันสะดวกสำหรับผมนะครับผมดูง่าย อ่าเช่นเพลงนี้นะครับเนี่ยครับท่อนที่เป็นลำผมก็จะเขียนลำกำกับหัวแล้วก็ท่อนที่เป็นสองสี่ผมก็จะเขียนอัตราส่วนสองสี่ก็เขียนเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ไว้ครับก็คือเล่นจังหวะหมอลำนั่นเองหรือใครจะเขียนเป็นตัวโน้ตก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกอะไรประมาณนี้ครับในการเขียนสองสี่ของผมนะครับตรงนี้เป็นหยุดเกินผมก็จะเขียนคำว่าเกินไว้นะครับก็คือเป็น fermata ครับก็รอนับขึ้นส่งกลองเข้าอย่างเดียวครับไม่ได้นับห้องอะไรประมาณนี้ครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ